มาค่ะพี่น้องเรียกได้ว่า FC แฟนคลับแห่ชื่นชมนะคะหลังจากที่ได้เห็นคลิปนี้ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนะคะเรียกได้ว่าสมกับเป็นบอสน้อยจริงๆนะคะทุกการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้เห็นในตัวน้องอุ๋งอิ๋งนับมือนี่คือแบบแห่งใหญ่นับมือนี่คือแบบแห่งแบบสมกับเป็นบอสน้อยที่หลายคนพากันว่าอีหลีเนาะพี่น้องเนาะเป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้นสืบเนื่องมาจากนะคะสำหรับมื้อคืนนี้ค่ะพี่น้องหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีคิวการคิวงานทำการแสดงคือเก่าเหมือนเดิมนี่ล่ะแล้วในฝั่งของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะน้องก็สิแบบว่ามักไปก่อนงานสิเริ่มเนาะพี่น้องเนาะปกติงานก็จะเริ่มสักประมาณ3 ทุ่มประมาณนี้ล่ะ2 ทุ่ม3 ทุ่มประมาณนี้นะคะโดยส่วนมากนะคะแล้วนี่ล่ะอุ๋งอิ๋งน้องก็มักสิแบบไปก่อนงานเริ่มก็คือน้องสิมีการไป หน้าที่ของน้องก็คือไป check sound เนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วนี่แหละครับพี่น้องพ่อน้องไปฮอด นะคะระบบไฟแสงสีเสียงอีหยังต่างๆนะคะก็คือยังไม่พร้อมน้องกะได้มีการย่างสำรวจหน้างานและบางครั้งนะคะที่น้องเห็น ตู้ขายบัตรน้องกะนี่ล่ะทุกครั้งจากที่แอดมินได้ติดตามน้องมาช่วงหลังๆนี้ค่ะพี่น้องก็คือคันน้องได้เห็นตู้ขายตั๋วขายบัตรนะคะมาตั้งน้องกะสิแบบไปนั่งขายตั๋วขายบัตรนะคะกับเจ้าภาพเนาะพี่น้องเนาะเรียกได้ว่าทางเจ้าภาพนี้ปลื้มหนักมากๆหลังจากที่ได้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบมาขายตั๋วขายบัตรซอยเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นอีหยังที่เฮาได้เบิ่งเฮาได้เห็นแล้วเฮาก็รู้สึกว่า สมกับเป็นบอสน้อยอีหลีบ่แม่นเพียงแค่มาร้องเพลงสร้างความสนุกนะคะให้ซื่อๆแต่ว่าก็ยังเอิ้นว่ามีน้ำใจในการมาซอยขายบัตรขายตั๋วเนาะพี่น้องเนาะการมาขายบัตรขายตั๋วในครั้งนี้บ่ได้มีค่าจ้างแม้แต่บาทเดียวเด้อค่ะพี่น้องน้องทำด้วยใจเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอาแล้วนี่ล่ะเดี๋ยวสิให้หลายคนไปเบิ่งคลิปกันจักหน่อยซะก่อนเพื่อที่สิ ได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเอิ้นว่าสมกับเป็นบอสน้อยอีหลีการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเบิ่งคลิปนี้กัน
เรา ให้ผู้จัดค่ะ
พ่อจ๋าเงินทอนจ้าพ่อจ๋าเงินทอนจ้า
พ่อก็เลยสิบอกเงินทอน
ใช่ไหมจ๊ะ
สามใบเพิ่นจ่าย1,000บุญเจ้าสิขาดทุนจังใด เพิ่นบ่เอาหอน
กี่ใบจ้า
เรา ให้ผู้จัดค่ะ
พ่อจ๋าเงินทอนจ้าพ่อจ๋าเงินทอนจ้า
กี่ตัวน่ะมันไม่มาเป็นตัวเป็นตัวเลย
อืม
เดี๋ยวแม่จะไปขายของต่อ
ขอบคุณนะคะ เวอร์
ไอ้หน่อไม้ต้มป่ะ
หน่อไม้ต้ม เอาค่ะพ่อเอกมาก มีอะไรบ้างไม่เอา
โอ้เราเอามาจากหลายตัว
ตัวละ200จ้า เดี๋ยวแม่เก็บเองเดี๋ยวแม่เก็บตังค์เอง
ปลา50 บาทผัก300
มา
เจอบ้านเลยรับเด้บางหันว่าสิเอาแต่ว่าเอามาใส่มือเลย
เพราะ รับจับแล้วต้องจ่ายจ้ะ
ได้น้องเหรอ อันนี้ต้องเอาน้องอีกคนนึงนะ
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจังใดสมกับเป็นบอสน้อยบอสเนาเนาะพี่น้องเนาะคลิปแรกที่ได้ขึ้นให้หลายคนได้เบิ่งกันนะคะก็เป็นคลิปที่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะน้องกำลังนี่ละนั่งขายบัตรอยู่ค่ะพี่น้องแล้วก็จะมีการทอนเงินเนาะพี่น้องเนาะแล้วเหมือนจะมีพ่อฮักท่านหนึ่งค่ะพี่น้องเพิ่นเหมือนสิลืมเงินทอนนะคะเพิ่นเหมือนสิลืมเงินทอนเหมือนสิซื้อไปประมาณ3บัตรนะคะ3บัตรนี้นะคะเหมือนเพิ่นสิเอาแบ่งพันจ่ายมาเนาะพี่น้องเนาะแล้วเหมือนเพิ่นสิลืมเงินทอนค่ะพี่น้องนะคะเป็นจังใดหมู่เจ้าว่า อุ๋งอิ๋งกับบ่งูมีบ สมกับเป็นบอสน้อยบอสเนาเรียกคุณพ่อมาพ่อพ่อพ่อลืมเงินทอนจ้าเอิ้นมาเอาเงินทอนเป็นจังใดหมู่เจ้าว่า นะคะสุดยอดจริงๆเนาะพี่น้องเนาะเอิ้นมาจ่ายเงินกับของ นะคะสุดยอดอีหลีเนาะพี่น้องเนาะโอกาสที่สิไปนั่งเฮ็ดในตำแหน่งนี้ค่ะพี่น้องก็คือ นะคะบ่แม่นเพียงแค่ว่าเฮาสิแบบ นั่งอยู่ซื่อๆเด้อค่ะพี่น้องก็ต้องมีการคำนวณนะคะว่าสมมุติว่าบัตรนี้ราคา100แล้วสมมุติว่ามา4คนมีมา5คนจังซี่นะคะสิเป็นเท่าใดจังซี่แหมแล้วเพิ่นเอาเงินแบ่งมาเฮาต้องทอนเท่าใดจังซี่แหมเฮาก็ต้องคิดคำนวณเงินเร็วเติบหนึ่งพุ่นละแล้วก็โอ้ยการมาเฮ็ดอิหยังลักษณะแบบนี้แอดมินมองว่าเป็นตาปวดหัวแต่อุ๋งอิ๋งน้องก็เลือกที่จะมาทำก็มีแม่ๆ FC แฟนคลับหลายคนพากัน นี่ล่ะคือจังแบบได้อยู่ใกล้ชิดอุ๋งอิ๋งอีหล่าอุ๋งอิ๋งมากขึ้นเนาะพี่น้องเนาะจากปกติที่ หลายๆคนเพิ่นบ่มาซื้อบัตรเร็วขนาดนี้แต่พอได้เห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งมานั่งขายบัตรอยู่หน้างานค่ะพี่น้องหลายคนก็คือแบบ ฟ้าวตัดสินใจมาซื้อบัตรทันทีเนาะพี่น้องเนาะช่วงนั้นนี่บ่ทันได้ค่ำเด้ค่ะพี่น้องซึ่งในช่วงนั้นนี่ นะคะแน่นอนค่ะว่าส่วนมากจากที่แอดมินได้เบิ่งคณะหมอลำต่างๆเนาะพี่น้องเนาะส่วนมากแล้ว คนจะไม่มาในช่วงนี้เพราะว่างานยังบ่ทันได้เริ่มเนาะพี่น้องเนาะนะคะแต่หลังจากที่อุ๋งอิ๋งน้องมาขายบัตรหน้างานค่ะพี่น้องเมื่อเจ้าเสือบ่ เต็มนะคนหลายนะเอากะตามนั้นล่ะเรียกได้ว่าเป็นขวัญใจเจ้าภาพอีหลีงานใดก็งานนั้นเนาะพี่น้องเนาะเอา FC แฟนคลับคิดเห็นว่าจังใดแน่ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกมาจากันได้เนาะพี่น้องเนาะเอานี่ละนะคะเรียกได้ว่า สำหรับอีกคลิปหนึ่งนะคะก็เป็นคลิปที่เหมือนจะมีแม่ค้าคนหนึ่งเนี่ยก็เป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ล่ะเหมือนเพิ่นสิขายเป็นลักษณะแบบเมียงปลาประมาณนี้ค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้มีการเอามาให้น้องอุ๋งอิ๋งบ่แน่ใจว่าจักถุงเหมือนจะประมาณสัก3ถุงโอ้ถุงใหญ่เด้อค่ะพี่น้องปลานี่ก็ตัวใหญ่แน่นอนล่ะตัวใหญ่อย่างแน่นอนนะคะก็สิเป็นชุดเป็นชุดจังซี่แหมแล้วเพิ่นก็เอามาให้น้องอุ๋งอิ๋งโอ้ย นะคะ คันกินเบิดสามชุดนี่ก็คืออ้วนคักเติบหนึ่งล่ะ อุ๋งอิ๋งน้องเฮ็ดจั่งใดฮู้บ่คะพี่น้อง เอาแบ่งปัน เอาไปแบ่งปันให้คนที่อยู่ไกลๆ เหมือนพี่ๆ เขากำลังทำงานอยู่ น้องก็เลยไปถามพี่เขาค่ะพี่น้องว่า เอาบ่ อุ๋งอิ๋งว่าจั่งซี้ แล้วก็ยื่นให้เลยแหม เป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่า เรียกได้ว่าน่ารักมากๆ นี่แหละค่ะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งสมกับเป็นบอสน้อยอีหลี น้องดูหมดเด้ว่าผู้ใดเป็นจั่งใด นี่ก็คือดูแลแบบทั่วถึงเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ นี่พอได้เห็นพี่ๆ เขากำลังเฮ็ดงาน เป็นตาเมื่อยจั่งซี้แหม อุ๋งอิ๋งก็เลยยื่นแนวกินให้ โอ้ย แบบได้ส่ำนี้เพิ่นก็ดีใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สมกับเป็นบอสน้อยบ่ซั้นเอาหมู่เจ้าว่า นี่แหละค่ะพี่น้อง พอน้องได้มาแล้ว น้องก็แบ่งปันต่อ ในส่วนของคำว่าการแบ่งปัน คือเราได้เห็นกับตัวอุ๋งอิ๋งนี่บ่อยครั้งมากๆ เนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นเพียงแค่เทื่อนี้เทื่อเดียว เราได้เห็นคือแบบบ่อยมากๆ จากที่ได้ติดตามนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งมาเนาะพี่น้องเนาะ มีหลายครั้งที่น้องมักสิแบบ นี่ล่ะ ให้ทิปพี่ๆ แดนเซอร์ ให้ทิปพี่ๆ คอนวอย อาจารย์นักดนตรีจั่งซี้แหม น้องกะแบ่งปันแบบนี้มาตลอดเนาะพี่น้องเนาะ สมกับเป็นบอสน้อยอีหลี เอากะถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆ แล้วนี่ล่ะ หลังจากที่น้องขายบัตรขายตั๋วเสร็จ น้องก็สิไปเฮ็ดหน้าที่ของการขึ้นร้องเพลง ขึ้นเช็คซาวด์ พอเช็คซาวด์เสร็จค่ะพี่น้อง น้องกะนี่ล่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องก็สิแบบไปเตรียมตัวเฮ็ดผมแต่งหน้าวันเถาะ เพื่อที่จะรอสแตนด์บายนะคะ ในการขึ้นทำการแสดงต่อไปวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ เอากะตามนั้นแล้วค่ะพี่น้อง ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินนะคะ ที่หลายคนมองว่าเป็นหนึ่งเดียวนะคะ ที่เป็นกันเองขนาดนี้ หลายคนว่าจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอานั่นล่ะ FC แฟนคลับ คิดเห็นว่าจั่งใดแน่ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกมาจากันได้เนาะพี่น้องเนาะ เอานี่แหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ว่าก็มา สวัสดีค่ะ